ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Nikke หลังจาก Raven ตัดสินใจเดินทางกับคอม คอมก็นำทาง Raven ไปหา Gatekeeper แลกกับการที่ Raven ต้องช่วยเขาแก้แค้นอาร์ค แต่ทั้งคู่ก็ถูกซากอาคารถล่มขวางทางเอาไว้ Raven เลยเสนอให้กระโดดข้ามไป แต่คอมที่มีขาเป็นตีนตะขาบไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เขาเลยเสนอให้เดินอ้อม แต่ Raven ไม่อยากเสียเวลากับเรื่องนี้ เธอเลยคิดจะทำลายซากอาคารให้กลายเป็นชิ้นเล็กมากพอให้ตีนตะขาบของคอมสามารถผ่านไปได้ แต่คอมก็ห้าม Raven เอาไว้ และชี้ให้เห็นว่าในซากอาคารนั้นมีซากนิเกะติดอยู่ เขาเลยขอช่วยนิเกะคนนั้นออกมาก่อน Raven ดูไม่พอใจนัก แต่เธอก็ให้เวลาคอม1ชั่วโมง ในขณะที่คอมพยายามช่วยนิเกะที่ติดอยู่ในซากอาคาร Raven ก็พูดขึ้นมาว่าคอมกำลังทำเรื่องโง่ๆ เพราะไม่มีทางที่มนุษย์จะรอดจากซากอาคารแบบนี้ได้ คอมเลยอธิบายว่านี่ไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นนิเกะ ถ้าหากสมองไม่เสียหายเธอก็จะยังไม่ตาย พอได้ยินคำอธิบายของคอมแล้ว Raven ก็บอกว่าไม่ว่าจะที่ไหนๆก็เหมือนกันหมด คือผู้คนกลายเป็นหุ่นเชิดไร้สมองที่ถูกวางเป้าหมายเอาไว้ และทำตามโดยคิดว่ามันเป็นเป้าหมายสูงสุด ทั้งที่ตัวเองไม่เข้าใจ และมันก็ไม่ใช่เป้าหมายจริงๆของตัวเองด้วยซ้ำ และคอมก็โง่เหมือนกันที่พยายามช่วยนิเกะ เพราะการช่วยนิเกะเอาไว้ได้หนึ่งคนก็ไม่ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรเลย คอมเลยพูดขึ้นมาว่า Raven ก็เหมือนกับเขา คือเขาเคยเชื่อในบางสิ่งและถูกทรยศ และถึงแม้การช่วยนิเกะคนนี้จะเป็นเรื่องโง่ แต่คอมก็ยืนยันว่าเขาจะทำ ระหว่างที่คอมกำลังขนย้ายซากอาคารเพื่อช่วยนิเกะ Raven ก็ถามเรื่องกลุ่มของสกาเลตเพิ่มว่าเธอเป็นใครมาจากไหน คอมไม่รู้จักทีมไพโอเนียแต่ดูจากอาวุธที่แตกต่างจากนิเกะทั่วไป คอมก็คิดว่ากลุ่มของสกาเลตน่าจะเป็นพิลกริม ซึ่งก็คือนิเกะที่ตระเวนอยู่บนพื้นผิวแทนที่จะกลับไปอาร์ค บางคนก็ไม่กลับเพราะเกลียดอาร์ค บางคนก็ไม่กลับด้วยเหตุผลอื่นๆของตัวเองทำให้ Raven รู้ว่านิเกะที่ไม่ได้เป็นหุ่นเชิดไร้สมองก็มีอยู่เหมือนกัน Raven ถามว่ามีใครบ้างที่เกลียดอาร์คแล้วแก้แค้นได้สำเร็จบ้าง คอมบอกว่าตามบันทึกทางการแล้วคือไม่มี Raven เลยบอกว่างั้นคอมจะเป็นคนแรกที่ทำได้สำเร็จ แต่ผ่านไป1ชั่วโมงซากอาคารก็ยังคงกองใหญ่และร่างนิเกะก็ยังคงติดอยู่ด้านล่าง Raven เลยจะไม่รอแล้วและจะทำลายซากตรงหน้านี้ซะแต่คอมไม่หลบเพราะการช่วยเหลือนิเกะคนนี้เป็นเหมือนการไถ่บาปของเขาคอมบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องการลำดับความสำคัญคอมยังยกให้การแก้แค้นเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งแต่เขาเคยทิ้งคนอื่นเอาไว้จนสุดท้ายอาร์คก็พรากสิ่งสำคัญของเขาไปคอมจึงจะไม่ยอมทิ้งใครเอาไว้อีกแล้วเมื่อเห็นว่าพูดยังไงก็ไม่หลบ Raven เลยตัดสินใจชักดาบออกมาและโจมตีใส่ซากอาคารทั้งที่คอมยังขวางทางอยู่ ซากอาคารตรงหน้าถูกตัดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแต่ทั้งคอมและร่างของนิเกะคนนั้นยังปลอดภัยดีน่าเสียดายที่นิเกะคนนี้ตายไปนานแล้ว Raven เลยบ่นว่าพยายามมาตั้งนานแต่เสียเวลาเปล่าถึงอย่างนั้นคอมก็ยังพาร่างของนิเกะไปจุดที่แสงสว่างส่องถึงเพราะนึกถึงตอนที่เขาไม่ได้อยู่ช่วยนิเกะที่จมอยู่ใต้น้ำอย่างน้อยครั้งนี้เขาก็จะทำสิ่งที่เขาพอจะทำได้และหวังว่าจะมีใครผ่านมาไว้อาลัยนิเกะคนนี้แทนเขาเพราะตัวเขาต้องไปล้างแค้นอาร์คแล้ว Raven กับคอมจึงเดินทางไปสู่การแก้แค้นของทั้งคู่กันต่อ เรารู้อยู่แล้วว่าในใจลึกๆคอมไม่ได้ชั่วร้าย แต่ตอนนี้เราก็ได้รู้ด้วยว่าแม้แต่ Raven ที่เป็นตัวร้ายของ Stellar Blade ก็ยังมีความใจอ่อนอยู่เช่นกันครับ